ผู้หญิงที่รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบิน B-25 ชนตึกเอ็มไพร์สเตทเมื่อปี 1945 28 กรกฎาคม 1945 ได้เกิดสิ่งที่ทำให้ตึกเอ็มไพร์สเตทเกือบจะถล่มลงมา และมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นคือ ผู้หญิงคนหนึ่งเธอโกงความตายถึง2 ครั้ง จากการที่มีเครื่องบินพุ่งชนตึกเอ็มไพร์สเตทที่เธอทำงานอยู่ จนลิฟต์ที่เธอโดยสารอยู่ตกลงไป 75 ชั้น แต่เธอก็รอดมาได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคม 1945 Betty Lou Oliver เธอทำงานเป็นพนักงานดูแลลิฟต์ มันเป็นวันทำงานธรรมดาของหญิงสาวอายุ 20 ปี เป็นช่วงเดือนสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินทิ้งระเบิด B-25 ลำหนึ่ง ได้รับภารกิจให้นำทหารไปยังสนามบินลากาเดียในนิวยอร์กซิตี้ นักบินคือกัปตันวิลเลียมสมิธผู้มากประสบการณ์ ซึ่งเป็นผู้นำภารกิจอันตรายที่สุดในสงคราม เมื่อสมิธมาถึงนิวยอร์กหมอกก็ลงจัดจนลดการมองเห็นของเขาไปอย่างมาก สมิธติดต่อสนามบินลากาเดียและขออนุญาตลงจอด เขาได้รับคำแนะนำไม่ให้ลงจอด แต่กัปตันสมิธกลับเพิกเฉยต่อคำสั่งและบินเข้าไปสู่ใจกลางเมือง และเมื่อสมิธบินเข้าไปในหมอกเขากลับสับสนทิศทางหลงสภาวะการบิน แทนที่เขาจะเลี้ยวซ้ายหลังจากอาคารไคโซเลอร์อย่างที่ควรเป็น สมิธกลับเลี้ยวขวา มันทำให้เขาอยู่ท่ามกลางตึกระฟ้าของเมือง ในขณะที่ตึกเอ็มไพร์สเตทซึ่งในตอนนั้นเป็นตึกสูงที่สุดในโลก ได้ตั้งตระหง่านอยู่ที่เบื้องหน้าของสมิธ แต่มันก็สายไปเสียแล้วที่จะทำการแก้ไขสถานการณ์ เครื่องบินได้บินชนตึกระหว่างชั้นที่ 78 ถึงชั้นที่ 80 มันทำให้สมิธและลูกเรืออีก2 คนกับประชาชน 11 คนที่อยู่ในอาคารเสียชีวิตทันที เบ็ตตี้ หญิงผู้โกงความตาย ขณะที่กัปตันสมิธนำเครื่องบินเข้าไปชนตึกเอ็มไพร์สเตท เบ็ตตี้ได้ทำงานอยู่ที่ชั้น 80 ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลลิฟต์ อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เธอมีแผลไฟไหม้รุนแรง กระดูกเชิงกรานหลังและคอหัก เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เห็นได้ชัดว่าเธอยังรอดชีวิต เมื่อเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลช่วยเธอ จากนั้นพวกเขาก็วางเธอบนลิฟต์เพื่อจะส่งไปที่ชั้นล่าง แน่นอนว่าเธอคิดว่าเธอรอดแล้ว และนี่คือการโกงความตายครั้งแรกของเธอ เจ้าหน้าที่วางเบ็ตตี้บนเปลและพาเธอเข้าไปในลิฟต์ชั้นที่ 79 โดยพวกเขาไม่รู้ว่าสายเคเบิลที่ยึดลิฟต์ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการชนของเครื่องบิน ทันทีที่พวกเขาวางเบ็ตตี้ลงสายเคเบิลก็ขาด จากนั้นร่างของเบ็ตตี้ก็พุ่งลงไปที่ด้านล่างของปล่องลิฟต์ เธอคิดว่าต้องตายอย่างแน่นอน เพราะลิฟต์พุ่งไปที่พื้นอย่างรวดเร็ว เธอไม่มีโอกาสบรรลุเป้าหมายในชีวิต และยังไม่มีสามีเลยด้วยซ้ำ แต่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ เบ็ตตี้รอดจากการตกครั้งที่สอง ดูเหมือนเธอได้ใช้โชคทั้งหมดที่เธอมีแล้ว ลิฟต์ตกลงไปทั้งหมด 75 ชั้น ซึ่งมีความสูงประมาณ 1,000 ฟุต ในความเป็นจริงเบ็ตตี้ไม่น่าจะรอด จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ พวกเขาพบสายเคเบิลที่ยาวมากกว่า1,000 ฟุตที่หักและขาด พวกมันมากองรวมกันอยู่ที่พื้นด้านล่าง มันทำตัวเหมือนเบาะอากาศและช่วยให้ลิฟต์ตกกระแทกพื้นเบาลง หลังผ่านเรื่องนี้ไปเบ็ตตี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอใช้เวลา 8 เดือนในการฟื้นฟูร่างกาย และมีชีวิตอยู่ต่ออีก 54 ปี เธอมีลูก 3 คน หลานอีก 7 คน จนเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1999 เบ็ตตี้ก็ได้เสียชีวิตด้วยวัย 74 ปี